ไปไหนกันจ้า
ไปดูพลุนานาชาติค่ะ
รถติดสุดๆ นี่นะใครเอารถยนต์มาก็คือคิดผิดจ้ะ
ใช่จ้ะ
ขนาดเรามอไซค์ยังแบบจะไม่รอด
<laughs>
ครับ
เดิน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 ไป
ไม่ไม่เป็นไร This way This way madam
อันนี้ของไม่อยากเป็นมาดามอยากคาวาอี้
เออ อยากเป็นคาวาอี้หรอวันนี้
เออ ซอยนั้นอะ
Sky ว้าว
จึ้ง
จะบ้าคนเยอะมาก ขออภัยด้วยนะที่แบบอาจจะถ่ายติดหน้าคนเนาะอันไม่น่าจะเบลอได้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่หน้าเซ็นทรัลพัทยา
ใช่ค่ะ
เห็นผู้ชัดที่สุดละ นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ว้าว ตอนนี้คือ เรากำลังจะทำยังไงก็ได้ให้ไปอยู่ที่ชายหาดนะทุกคน คนเป็นสิบ
ไม่ใช่สิบคนนะคะสิบล้าน
สิบล้าน อยากฝากอะไรคนที่อยากมาดูปีหน้า
มาค่ะยังไงก็ต้องมาค่ะใช่ค่ะ
ต้องมานะ คนเยอะยังไงมันก็ ยังไงก็เห็นนะพลุมันอยู่บนฟ้านะ
ขนลุกค่ะอันนี้ดูกับทุกปีเฮ้ยทำไมเหมือนตาเหล่
เพราะว่า <laughs> เวทีอยู่ตรงนู้น
เราจะไปดูผับเวทีกันไม่รู้จะคนจะเยอะไหมนะคะ
เออฝั่งนี้แบบคนไม่ค่อยแน่น
จะโพสต์ไปประมาณเกือบสิบนาทีแล้วมันยังไม่โพสต์เลยนะฮะ
เหมือนคนเขากำลังเดินกลับอะมึง
เราเดินไป โอ้น่ารัก
<laughs> อยู่ชายหาดจ้า เรามาอยู่แบบ ชายหาดเลย
ได้ปะ
เราก็คือมีที่อยู่แล้วนะครับทุกคนก็คืออยู่หลังเวที
เวทีนะคะ
ตามที่เขาบอกในติ๊กจะรอดูว่าภูมันจะสวยไหมนะประเทศนี้นะ แต่กูว่ามันคงได้รูปแหละ เพราะว่าเรามาอยู่สักขนาดนี้
ใช่
ยังไงเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะครับ เจอกันนะฮะ Happy New Year นะครับ <laughs> ครั้งแรก นี่ครั้งแรกของกูเลยนะ
สวยมาก
โคตรจะสวยโคตรจะคุ้มอ่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะนิวอยากให้ทุกคนมาจริงๆ เพราะว่า อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพใกล้ๆนะ เดินทางมาแป๊บเดียว แต่ว่าต้องเผื่อเวลานะทุกคน เป็นไงจ้าพุจากเยอรมนี
สวยมากค่ะ
สวยมากแล้วก็โอ้ คุ้มค่ามากๆนะทุกคน
คุ้มค่ามากแบบวิวได้อ่ะ ไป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 
ไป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  อันนี้เป็นพลุของประเทศ อังกฤษนะทุกคน
อังกฤษนะ
United Kingdom นะครับ เป็นไงจ๊ะ
จบไปแล้วนะคะของประเทศอังกฤษ
พลุ อังกฤษเมื่อกี้ สวยเนาะ
สวยมากยิ่งตอนท้ายอ่ะ
สวยมากตอนท้ายอ่ะ <laughs> พูดพร้อมกัน
ก็มันจริง
โอเคทุกคนจากที่คุยกันนะก็คือ ประเทศสุดท้ายคือประเทศฟิลิปปินส์เนาะแต่ว่าเราวางแผนว่าเราต้องรีบกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแบบ
ใช
รอบสุดท้าย่ทุกคนก็คงจะแบบ เดินกลับอ่ะเออ
กลับกันหมด แล้วมันจะออก
แต่ตอนนี้เราจะออกยังไงก่อน
จะหา
คนเยอะมาก
แล้วใครสวย
ฟิลิปปินส์กำลังจะโชว์พลุนะ
ใช่
แต่เราขอชิงตัว กลับก่อน ดูพลุฟิลิปปินส์ก่อน <laughs> ก็ สวยแหละ โอ้ sorry ครับ
อ่าหนีไปทุกคนไม่ใช่นะคะ
หนีไป อย่าเข้าไป
อย่าไปไปอย่าไปไป
yeah ตัดช็อต
ไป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  รออยู่นะคะ
โอเคครับทุกคนขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ดูคลิปนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะ พาทุกคนได้มาดูพลุกันที่พัทยานะสำหรับใครที่ไม่ได้มาเนาะก็สามารถดูกับ อุ้ยข้างหลังสวย ก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามเพจอาราไว้นะครับทุกคนเจอกันนะครับ
สวยไหม
สวย สวยหมดแหละ มากินหมูกระทะนะทุกคน
มาแล้วจ้าหมูกระทะอันนี้เป็นผักฟรีนะคะ
<laughs> อันนี้ผักฟรีเหรอมึง
เออ
น่ากินมากทุกคน ชื่อร้านอะไรตัน
มิสเตอร์โนวาหมูกระทะช่างกิน
มิสเตอร์โนวา หมูกระทะชั่งกิโล
แต่เราจะนั่งปวดหลัง
สุดๆ ขอก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ชิ้นนี้รู้สึกว่ามันจะ น้องน่าจะถึงเวลาแล้ว อันไหนอันนี้
อันนั้นซีฟู้ดค่ะ
อ้าวเหรอ อันนี้แล้วกัน
อืม
น้ำจิ้มอร่อย เออ สามชั้นเกรียมแบบกำลังดี
ขอบคุณมากนะ
อืม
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 แรง
สามชั้นครับทุกคน ตำอะไรตัน
ปูปลาร้ามาช้าแบบคือถ้าจะจะมาคือต้องแพลนเวลาไว้แล้วเพราะว่ารถมันติด